ผมไม่ได้ขโมยแหวนอะไรนั่นสักหน่อย และผมไม่มีทางชดใช้เงินคืนให้ด้วย นายบอกไม่ได้ขโมย ก็แปลว่าไม่ได้ขโมยงั้นเหรอก็ให้ฉันค้นตัวไหมล่ะ ทุกเรื่องต้องมีหลักฐาน นายเอาอะไรมามั่นใจว่าเขาเป็นคนขโมยล่ะ ก็ก็เมื่อกี้เขาเป็นคนเดียวที่ออกไปจากกองถ่าย ถ้าไม่ใช่เขาแล้วจะใครล่ะ ช่างเป็นเรื่องที่ตลกสิ้นดี แค่นี้ก็สรุปได้ว่าเขาขโมย งั้นฉันจะบอกให้ว่าแกนั่นแหละที่ขโมยมันเอง รองผู้กำกับรีบมาเร็วเข้าครับ เฝิงจีตามคนมาช่วยแล้ว คืองี้นะ ทีมงานภาพยนตร์ของเราก็มีกฎเช่นกัน ไม่อนุญาตให้ขโมยของโดยเด็ดขาด งั้นเอางี้ไหมเสี่ยวเฟิงต้องตั้งเงินประกันไว้ที่จำนวนสองแสนหยวน และฉันจะเป็นผู้รับประกันให้ เพื่อให้นายได้อยู่ในกองถ่ายและแสดงได้ต่อไป ผู้ช่วยกำกับ ผมจะไปเอาเงินสองแสนหยวนมาจากที่ไหน และผมก็ไม่ได้เป็นคนทำจริงๆเสี่ยวเฟิงถ้านายจะพูดแบบนี้ งั้นฉันก็ช่วยอะไรนายไม่ได้แล้ว ฉะนั้นฉันทำได้แค่ขอให้นายออกไปก่อนสนมที่รักของข้าถ่อมตัวถึงขนาดนี้ได้ยังไง ไม่ได้ ข้าจะไม่มีวันยอม แค่สองแสนข้าให้เอง ไม่ได้นะ เงินนี้คุณจะเป็นคนออกให้ไม่ได้ สนมที่รัก สองแสนเป็นเพียงตัวเลขเล็กน้อย แล้วก็มันจะดีมาก หากได้ลบข้อกังขาให้เจ้า ยิ่งไปกว่านั้น เมื่อรู้ความจริงแล้ว เงินสองแสนก็จะต้องได้คืนมา ดังนั้นไม่ต้องกังวล คุณดีกับผมมาก เจ้าเป็นสนมที่รักของข้า ข้าสมควรทำอยู่แล้วล่ะ เป็นไปได้หรือเปล่า ว่าชาติที่แล้ว ฉันจะเคยเป็นนางสนมที่รักของเธอจริงๆ ในขณะเดียวกัน หอมมาก ไม่อยากรู้ว่าเด็กน้อยหลานจินจะมีฝีมือดีขนาดนี้ด้วย อร่อยสุดๆ ขออีกชาม เอ้นี่นี่อย่าแย่งสิ เหลือเนื้อไก่ไว้ให้ฉันด้วย ฝีมือการทำอาหารของหลานสาวสุดที่รัก พัฒนาขึ้นมากเลยนั่นนี่ ฉันว่าไม่ใช่แค่พัฒนาขึ้นมาก แต่พัฒนาขึ้นอย่างเต็มพิกัดเลยละ ไม่เพียงแต่ก้าวหน้าขึ้น ยังก้าวกระโดดเท่านั้น สามารถเทียบกับมิสแอลได้ด้วย ถ้าฉันบอกให้พวกเขารู้ว่าฉันชื่อมิสแอล พวกเขาจะไม่หัวใจวายตายกันไปข้างหนึ่งเลยเหรอ ว่าแต่จะบอกตอนไหนดีนะ ถึงจะเหมาะสม ทำไมไม่เรียกผมมาทานข้าวด้วยล่ะ เกือบไม่ได้ทานแล้วเชียว คุณมาได้ไงคะ ที่จริงไม่ได้อยากมาเลย แต่น่าเสียดายที่พยาธิตัวกลมในท้องโดนกลิ่นข้าวของใครบางคนจัดการนะ นี่ท่านฉิน มันเกิดอะไรขึ้นกับหลานชายของนายกับเสี่ยวจิน ทำไมพวกเขาถึงสนิทกันจัง ไม่มีอะไรหรอก ก็แค่หลานชายของฉันกับหลานสะใภ้ของฉัน ตกลงยอมรับการมั่นหมายของพวกเขาแล้ว ยังไงกัน นี่เพื่อนฉิน นายร้ายกาจแล้วก็เจ้าเล่ห์มากเลยนะ นายแอบแย่งเสี่ยวจินไปลับหลังพวกเราได้ยังไง ช่วยไม่ได้ มันเป็นชะตากรรมของคนรุ่นหลัง พวกนายรับปากไว้แล้วนะ ถ้าพวกเขาแต่งงานกันพวกนายจะมาดื่มนะ โทษทีนะ ผมไปรับโทรศัพท์ก่อน ท่านอาจารย์ องค์กรเอ็มออกคำสั่ง รางวัลจับตายราชาเจอีกครั้ง คราวนี้ถึงขั้นตัดหัวของราชาเจ ราชาเจเป็นสมาชิกของจิวโจเรา ดังนั้นเราจึงต้องปกป้องอย่างดี ครับ ผมยังได้ยินมาด้วยว่า พบตัวคนทรยศในองค์กรออโรราและมืดมิดคนนั้นก็ปรากฏตัวขึ้นอีกครั้งด้วย มืดมิดคนนั้นอาจเกี่ยวข้องกับองค์กรก่อการร้ายมาตั้งนานแล้ว และการก่อตั้งองค์กรออโรราอาจจะเป็นเพียงการปกปิดองค์กรออโรราไม่ใช่พันธมิตรยุติธรรมในอดีตอีกต่อไป ในเมื่อผู้นำของพวกมันกระโดดออกมา ก็กำจัดพวกมันให้หมด หนูขอไปห้องน้ำก่อนนะคะ เชิญคุณปู่คุยกันไปก่อน ไม่ได้รับข้อความแบบนี้มานานมากแล้ว รหัสแฮกเกอร์มืดมิด ตรวจพบไวรัสที่อยู่ ไอ พี ของคุณกำลังถูกล็อก